สวัสดีค่ะ วันนี้บทความที่อยากจะเชื้อเชิญทุกท่านมารับฟังกันนะคะ เป็นเรื่องของอาการโกรธเดือดดาลนะคะ จากภาวะหลงตัวเองจนเกิดความรู้สึกเจ็บปวดบาดเจ็บนะคะ หรือที่เรียกว่า Narcissistic Rage นะคะ ภาวะ Narcissistic Rage เนี่ยนะคะ คือเป็นภาวะของความโกรธนะคะ โกรธแบบระเบิดเลย โกรธแบบเดือดดาลเลยนะคะ ที่มีต้นต่อสาเหตุจากความรู้สึกเจ็บปวดจากความรู้สึกหลงตัวเองนี่นะคะ เดี๋ยวเราลองมารับฟังรายละเอียดนิดนึงว่าภาวะโกรธเดือดดาลอันนี้นะคะ หรือว่าความโกรธจากความหลงตัวเองเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไร ลักษณะของมันคืออะไรนะ ที่มาคืออะไร ผลกระทบคืออะไร และแนวทางการดูแลจิตใจเป็นอย่างไรนะคะ ภาวะของภาวะโกรธเดือดดาลจากความหลงตัวเองนี่นะคะ เป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรงนะคะ มักเกิดขึ้นในคนที่มีบุคลิกภาพแบบหลงตัวเองนะคะ หรือที่เรียกว่า narcissistic personality นะคะ คือเมื่อคนกลุ่มนี้ค่ะ มีความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าเสียหน้านะคะ อาจจะถูกทำให้เสียเซลล์ หรือถูกเขารู้สึกว่าถูกด้อยค่า หรือทำให้เขารู้สึกอับอายอะไรเงี้ย เขาจะเจ็บปวดมากนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียหน้าอย่างรุนแรง อับอายอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าความรู้สึกหลงตัวเนี่ย เขาก็จะคาดหวังเนาะว่าเขาควรจะได้รับสิ่งดีๆในชีวิตตามที่เขาหลงตัว ตามภาพลักษณ์ที่เขาหลงไว้อะค่ะ ฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้รับการชื่นชมนะคะ หรือเขาอาจจะคาดหวังว่าคนอย่างเขาเนี่ยแบบเจ๋งขนาดเขาดีขนาดเขาไม่ควรได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือตำหนิอะไรเงี้ย ฉะนั้นแม้โดนเพียงเล็กน้อยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกรุนแรงมากนะคะ เขาก็จะรู้สึกเสียหน้าแรงมาก อับอายได้แรงมาก แบบเป็นปฏิกิริยาที่มันรุนแรงกว่าคนปกติทั่วไปนะคะ ฉะนั้นเขาก็จะ เกิดภาวะที่รับไม่ได้ค่ะ ก็เกิดความรู้สึกเหมือนระเบิดออกมาเลยนะคะ เป็นความโกรธเดือดดาล อย่างที่กล่าวไปเนาะ เช่นอาจจะถูกวิจารณ์จากการถูกปฏิเสธ หรืออาจจะพ่ายแพ้นะคะ หรือไม่ได้รับการยอมรับอะไรเงี้ย อาจจะโดยทางตรงหรือทางอ้อม หรือบางทีเขาก็คิดมากไปเองจนเซนซิทีฟอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดภาวะของ narcissistic injury นะคะ หรือภาวะบาดเจ็บจากการหลงตัวเองนั่นเอง ฉะนั้นคนที่มีความหลงตัวเองเนี่ย ข้างนอกจะดูมั่นนะคะ มั่นหน้า มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยมากๆ แต่ จริงๆภายใต้ความมั่นใจมั่นหน้ามากๆของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความเปราะบางอยู่ เพราะว่าคนที่หลงตัวเองไม่ใช่การรักตัวเองนะคะ การหลงตัวเองก็คือการหลงอ่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหลงเนาะ หลงก็คือ ไม่ได้มองตัวเองตามจริงแล้วนะคะ จะมองตัวเองดีเกินจริงนะคะ แบบมองตัวเองแบบเจ๋ง ดีเก่งนะคะ หรือใดๆที่เป็นด้านดีเกินจริงนะคะ แล้วก็ยอมรับความบกพร่องของตัวเองไม่ได้นะคะ คือธรรมชาติของมนุษย์ เป็นปกติที่เราจะมีทั้งจุดดีแล้วก็มีทั้งจุดด้อย เป็นเรื่องปกติ มีทั้งข้อดีข้อเสียนี่เป็นเรื่องปกติ แต่คนที่มี narcissistic personality เนี่ยจะมีแนวโน้มนะคะที่จะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมองเห็นตัวเองแต่ด้านดี แล้วก็สมมุติว่าดี เขาก็จะมีความดีจริงนะ แต่ว่าเขาก็จะมองมันเกินไปอีกอ่ะ เกินไปอีก เช่น สมมุติเขาอาจสมมติเต็ม10เนี่ย มีส่วนที่ดีอยู่ประมาณ8คะแนนหรือ7คะแนนคือเยอะอยู่นะ แต่เขาก็จะมองไปให้แบบบวกไปอีกอ่ะ เช่นเขาจะไม่ได้มองตัวเองแค่7หรือ8แต่จะมองไปเป็น9เป็น10อะไรอย่างเงี้ย หรือคูณไปอีกหลายเท่าตัวอะไรเงี้ย คือเรียกว่ามองตัวเองดีเกินจริงเงี้ยค่ะ ส่วนข้อเสียที่มีอยู่เขาก็จะแบบไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยจริงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาคิดว่าเขาดีมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะภูมิใจกับความหลงตัวเขาตรงนั้น เขาหลงกับภาพลักษณ์ที่เขามองว่าเขาดีเนี่ย เช่นเขามีความดีอยู่จริงอยู่อาจจะ7คะแนนหรือ8คะแนน แต่เขามองตัวเองเป็น10เต็มใช่ไหมคะ เขาก็จะไปหลงกับภาพ10เต็มนั่นแหละ แล้วพอใครมาแตะส่วนที่มันบกพร่องอยู่เนาะ2คะแนน3คะแนนที่มีบกพร่องเนี่ยเขาจะรับไม่ได้เลย มันจะรู้สึกแบบ แตกสลายเลยอะค่ะ เขาเรียกแฟรจาย คือใจมันแตกสลายไปเลยนะคะ ฉะนั้นการที่เป็นอย่างเงี้ยจิตใจก็จะมีความเปราะบางง่ายนะคะ ฉะนั้นพอไปถูกโดนถูกแตะอะไรถูกวิจารณ์อะไรแม้บางครั้งนิดเดียวอะก็มีเกิดการเดือดดาลหรือว่าระเบิดอารมณ์มาอย่างรุนแรง อาจจะใช้การด่าทอออกมาตอบโต้รุนแรง วิจารณ์อีกฝ่ายอย่างรุนแรง หรือว่าไปดูถูกอีกฝั่ง เพื่อกดให้อีกฝั่งนึงต่ำลง เพื่อจะช่วย raise self esteem หรือว่าทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองแบบ ได้ความรู้สึกเสริม self ตัวเองอะไรเงี้ย คือไปด้อยคนอื่นเพื่อเสริม self ตัวเองก็มี หรือบางคนก็แบบไปเอาคืนเอาแก้แค้นฝั่งนั้นอยู่ แบบเพื่อที่จะต้องแบบขยี้ฝั่งนั้นต่ออะไรเงี้ย เพื่อที่จะแบบ ให้ฝั่งนั้นเนี่ยแบบ ดูแย่กว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้อีกฝั่งนั้นอับอายอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ เป็นต้นเนาะ ใช้พฤติกรรมที่แสดงออกก็จะรุนแรงได้เนาะ เพราะว่า ส่วนที่บอกบางทีมันกลายเป็นความเดือดดาลแล้ว เพราะว่าบาดเจ็บใช่ไหมคะ บาดเจ็บจากการที่ถูกกระทบกระแทกกระเทียบ อะไรก็ตามนะคะ จากไปโดนกระทบ self ของเขาที่เป็นเขาเรียกว่า pseudo self หรือว่าเป็น self ที่ไม่ได้ดีจริงนะคะ เป็น self เป็นเหมือน self ที่มันเข้าใจหรือหลงไปอะไรเงี้ย ทำให้เขารู้สึกสะเทือนใจง่าย ถ้าเกิดมีใครไปแตะ ว่าเขาไม่ดีอย่างที่เขามองตัวเองอะไรเงี้ยนะคะพฤติกรรมที่แสดงออกก็จะโกรธเดือดดาลดูถูกอีกฝ่าย หรือพยายามให้อีกฝ่ายอับอาย อาจจะใช้คำพูดที่แบบรุนแรงออกมาได้เลยอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หรือว่าแบบคำแบบหยาบคายอะไรเงี้ยบางทีก็ออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวอย่างไม่เหมาะสมเหมือนคุมอารมณ์ไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความเอาคืนนะคะ มีความเอาคืนจากขยี้อีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ หรือพยายามจะเอาชนะอีกฝั่งให้แบบมากๆเลยอะไรเงี้ย หรือว่าบางครั้งอีกฝั่ง มีความสำเร็จขึ้นมานะคะ เขาก็จะบางคนก็เสีย self รุนแรง ก็เกิดความรู้สึกเหมือนแบบถูกดูถูกถูกด้อยค่า อีกฝั่งอาจจะไม่ทันว่าอะไรนะ แต่เขาก็จะรู้สึกแรงขึ้นมา เขาก็จะรู้สึกเสีย self เนาะ เขาก็จะแบบไม่ยินดีกับความสำเร็จของอีกฝั่งเลย แล้วก็เพราะมันเหมือนตอกย้ำว่าเขาไม่ได้เจ๋งจริงเนาะ มันไม่มันเหมือนกับไปตอกย้ำว่าเขาไม่ได้เจ๋งเหมือนภาพที่เขาหลงไว้อะไรเงี้ย เขาก็จะรับไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะไม่ยินดีกับอีกฝั่ง แล้วก็บางทีก็ยังจะพยายามไปแบบทำให้อีกฝั่งอับอายอะไร พยายามไปขุดอีกด้านนึงอะไรขึ้นมาโจมตีอะไร บางทีมันก็ไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วอะไรเงี้ยเนาะ บางเรื่องก็ยิ่งดูแบบไปกันใหญ่นะคะ หรือพยายามกำจัดคู่แข่งทุกวิถีทางเป็นต้นเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลทำเพื่ออะไรนะคะ เพื่อปกป้องอีโก้ อีโก้ในทางนี้ไม่ใช่อีโก้แบบในเชิงของจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์แบบที่เป็น ego function นะคะ แต่มันเป็นอีโก้ที่เรียกว่าเป็นอัตตานะคะ ทำทั้งหมดเพื่อปกป้องอัตตาตัวตนนั่นแหละ คือภาวะจริงๆตอนนี้ก็คือภาวะอัตตาเป็นพิษนะคะ เป็นพิษมาก มันแบบพิษของมันคือทำให้เป็นความรุ่มร้อน รุ่มร้อนจนเขารู้สึกเขาทนไม่ได้ เขาแบบต้องจัดการ ต้องไประเบิดอารมณ์อะไรออกไป หรือไปทำลายคนหนึ่ง หรืออะไรอย่างเงี้ยที่กล่าวไปเนาะ เพื่อปกป้องสภาพจิตใจที่ข้างในจริงมันเปราะบางมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าคนที่มีการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงเนี่ย คือ self-esteem ดีจริงๆเนี่ย ที่ไม่ใช่หลงตัวเองเนี่ย เขาจะไม่แบบไม่ได้เปราะบาง เขาจะไม่เปราะบาง เขาจะมั่นคงจากข้างใน คนอื่นได้ดีก็ยินดีใช่ไหมคะ เขาก็ไม่ได้เสีย self คนอื่นได้ดีก็ดีเป็นเรื่องดี แล้วว่า หรือว่าอีกด้านหนึ่งคนมาวิพากษ์วิจารณ์ เขาก็ พร้อมรับฟังยอมรับอะไรจริงก็มาแก้ไขอะไรไม่จริง เขาก็ไม่ได้ไปแบบเดือดร้อนอะไรเนาะ เพราะว่าถ้ามันไม่จริงก็ไม่ต้องเดือดร้อนไง แต่ถ้ามันจริงเราก็เอามาแก้ไข อันนี้คนที่มี self-esteem ดีๆเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคนที่เป็นหลงตัวเองเป็น self แบบว่าไม่ได้เป็นจาก ไม่ได้เป็นจากคุณภาพใจที่แบบ มี self-esteem ที่ดีจริงเนาะ เป็นแบบความเป็นจากความ self แบบมั่นอะมั่นแบบจากความหลงตัวเนี่ย ข้างในจริงๆจะเปราะบางมากนะคะ เพราะว่ากลายเป็นว่ารับอะไรไม่ได้เลย เวลาคนมาแตะมานิดๆหน่อยๆมาวิพากษ์วิจารณ์ปุ๊บก็จะหูแบบ self ก็แตกสลายกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงอะไรเงี้ย จนกลายเป็น Narcissistic Rage ขึ้นมาที่กล่าวไปเนาะ เพื่ออะไร เพื่อปกป้องตัวตนตามภาพที่ตัวเองหลงตัวเองไว้อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เพราะเขาไปติดอยู่ในความหลงตัวกับภาพลักษณ์ภาพบางอย่างที่อยู่ในใจเขาว่าเขาควรจะได้รับ การยอมรับแบบนั้นนะคะ ซึ่งหลายเรื่องมันก็ไม่จริงไง มันเกินจริงนะคะ แต่เขาไปพยายามปกป้องไว้เหมือนแบบปกป้องฟองสบู่อย่างเงี้ยไม่ให้มันแตก ซึ่งฟองสบู่ไงมันก็มีสิทธิ์จะแตกอยู่แล้วเนาะ เพราะมันเปราะบางมากเงี้ยค่ะ อ่ะ ฉะนั้นเขาก็จะเป็นเซลล์ที่เปราะบางมากนะคะ เหมือนฟองสบู่ที่พร้อมจะแบบแตกอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแตะอะไรไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ชนวนกระตุ้นคืออะไร เช่นการถูกวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่กล่าวไปแล้ว แม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถทำให้เดือดดาลรุนแรงได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะ บางคนเราอาจจะรู้สึกตกใจอ่ะ เอ๊ะ สมมติถูกวิจารณ์ประมาณเนี้ย ก็น่าจะโกรธประมาณนี้พอเนาะ โอ้โห ทำไมต้องเล่นใหญ่ไฟกระพริบขนาดนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันไปกระทบ self ของเขาเนาะ เดี๋ยวที่กล่าวไป self เขาแบบเปราะบางมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแตกง่ายมาก หรือการไม่ได้รับคำชมเนาะ บางทีแค่ไม่ได้รับคำชมเนี่ย ตามที่เขาคาดหวังเขาก็คนก็เดือดดาลขึ้นมาได้เลยเนาะ ยังไม่น่าเชื่อ หรือบางทีเขารู้สึกเขาถูกละเลยอย่างเงี้ย เขารู้สึกเขาควรได้รับการดูแลดีกว่านี้นะ หรือเขารู้สึกว่าเขาพ่ายแพ้นะคะ อาจจะพ่ายแพ้จริงๆ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถเอาชนะอีกฝั่งอะไรอย่างงี้ ก็ได้ หรือเขารู้สึกเขาพบความล้มเหลวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รับไม่ได้ เพราะว่าเขาก็จะมีภาพของความมองตัวเองไว้ในด้านที่แบบต้องสำเร็จตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเขาก็จะยอมรับความเป็นจริงในอีกด้านไม่ได้เนาะ ก็จะกระตุ้นให้เขาเกิดภาวะแบบบาดเจ็บ ทางใจเยอะมากจากภาวะที่เขาหลงตัวเองเอาไว้ตามภาพที่เขาอยากเป็นมากๆนะคะ ทีนี้ตัวอย่างของ Narcissistic Rage นะคะ เช่นนะคะ หัวหน้างานที่มีลักษณะหลงตัวเอง เมื่อลูกน้องแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับโครงการของตนนะคะ ก็จะเกิดภาวะเสียหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็เสียเซลล์อย่างรุนแรงนะคะ ถ้าหัวหน้าที่มีความหลงตัวมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีการดูไม่ได้พัฒนาด้าน EQ หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์ที่เหมาะสมนี่ก็อาจจะระเบิดออกมาเป็น Narcissistic Rage ได้นะคะ ก็อาจจะมีความโวยวายตำหนิไปด่าทอลูกน้อง หรือไปด้อยค่าลูกน้อง หรือพยายามทำให้ลูกน้องอับอายอะไรเงี้ย เพื่อเรียก self ตัวเอง หรือไปขยี้ไปบี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อาจจะพาเอาเรื่องต่างๆ มาทำให้ลูกน้องดูไม่น่าเชื่อถือ พยายามมา discredit ลูกน้องอะไรเงี้ย หรือบางคนก็กลายเป็นเมินลูกน้องคนนั้นไปเลยนะคะ ทำเหมือนลูกน้องคนนั้นเป็นอากาศธาตุไปเลย เพื่อที่จะได้แบบไม่อยากจะแบบไป รับรู้เกี่ยวกับคนคนนี้ในโลกนี้เลย เพราะว่าข้างในเขาสั่นสะเทือนเนาะเขาเสีย self หมดแล้ว คือคนคนนี้ทำให้เขารู้สึกเสีย self ฉะนั้นเขาก็จะเหมือนแบบ ignore หรือเพิกเฉย หรือเมินคนนั้นไปเลย เหมือนไม่มีคนนั้นอยู่ในโลกใบนี้อะไรเงี้ย เพื่ออะไร เพื่อปกป้อง self ของตัวเองที่มันเปราะบางมากแล้วนะคะ หรือบางทีก็ไปตาม discredit ลูกน้องคนเนี้ยไปอีกหลายงาน เช่นเขาไปทำงานอะไรก็ตามไป discredit เขาเพื่ออะไร เพื่อให้สิ่งที่เขา แสดงความเห็นอันเนี้ยดูไม่น่าเชื่อถือนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเพื่ออะไร เพราะหัวหน้าเนี่ยจิตสภาวะใจของหัวหน้าเนี่ยแบบ แตกสลายอ่ะเพราะเขาความหลงตัวเองเนี่ยมันเหมือนที่กล่าวมันฟองสบู่เนาะมันพร้อมแตกอ่ะฉะนั้นพอถูกแตะนิดนึงว่าตัวเองไม่ได้เจ๋งไม่ได้ดีจริงที่ตัวเองแบบ พยายามมีภาพตรงนั้นไว้เนี่ยความเสีย self เนี่ยมันแรงมากนะคะแล้วก็รับไม่ได้เลยนะคะเป็นภาวะข้างในเขา self มัน fragile แตกสลายเลยนะคะเหมือนแก้วที่แบบแตกละเอียดเลยอ่ะฉะนั้นเขาพยายามประคอง self ตัวเองโดยการ ทำอย่างที่กล่าวไปนะคะพฤติกรรมของ ความเดือดดาลการไปขยี้อีกฝั่งการไปด้อยค่าคนอื่นมันจะออกมาเนี่ยที่เรียกว่า Narcissistic Rage นะคะ ทีนี้ผลกระทบของภาวะของการหลงตัวเองโกรธเดือดดาลจากความหลงตัวเองจนบาดเจ็บหรือ Narcissistic Rage เนี่ยส่งผลกระทบกับหลายส่วนเลยนะคะกับตัวเองก่อนคนที่มีภาวะนี้เนาะแน่นอนสุขภาพใจจิตใจเนี่ยไม่ได้แบบมั่นคงแน่ๆแน่ๆแหละคือจะแปรปรวนง่ายอารมณ์ขึ้นลงๆนะคะจะเกิดภาวะอับอายเรื้อรังอาจจะนำไปสู่ซึมเศร้าหรือวิตกกังวลได้นะคะเพราะว่า ข้างในมันหวั่นไหวอ่ะมันหวั่นไหวง่ายใครกระทบนิดกระทบหน่อยหวั่นไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกิดวงจรทางอารมณ์ที่เป็นปัญหาซ้ำๆเช่นพอเกิดการกระทบปุ๊บก็โกรธโกรธและอับอายอับอายรับไม่ได้ไม่ได้โกรธซ้ำอีกโกรธซ้ำอีกโกรธต่อต่อแล้วก็อับอายรับไม่ได้ก็โกรธซ้ำจะวนเป็นวงจร อุบาทนะเนาะที่เขาว่ากันเป็นวงจรที่ไม่ดีต่อสุขภาพใจอะค่ะ แล้วก็วนไปโดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่เข้าใจที่มาของอารมณ์และความเจ็บปวดเจ็บช้ำเหล่านี้อย่างแท้จริงด้วยนะคะก็จะวนไปแต่อารมณ์ด้านเนี้ยวนๆนะคะ แล้วก็คนที่มีภาวะนี้ถ้าผลกระทบกับตัวเองด้านหนึ่งนะคะก็คือว่า หลบหลีกและหลบเลี่ยงการเผชิญหน้ากับอารมณ์ที่ ที่เป็นของจริงภายในอ่ะ คือบางทีเขาก็ใช้ความเดือดดาลความโกรธเนี่ยเพื่อหลบหนีความรู้สึกที่ใจอ่ะรับไม่ได้ จริงๆตอนจังหวะที่ใจไปถูกกระทบกระแทก ตรงเนี้ยว่าเขาแบบไม่ดีจริงไม่เจ๋งจริงอย่างที่เขาคิดไว้อะไรเงี้ยโอ้ข้างในจริงๆเขารู้สึกเฟลเลยนะคะเขารู้สึกเขาเหมือนคนไร้ค่าข้างในมันเจ็บปวดมันอับอายมันกลัวมันกังวลมันรู้สึกว่างเปล่าหรือมันรู้สึกโดดเดี่ยวอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่า เขาไม่กล้าแตะความรู้สึกเหล่านี้ไม่เผชิญไม่ได้ใจมันสลายไปแล้วฉะนั้นเขาก็ใช้ความโกรธเพื่อมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะหลบหนีหลบเลี่ยงการรับรู้ความรู้สึกที่มันเจ็บปวดมากๆเหล่านั้นนะคะซึ่งแปลว่าอะไรก็จะยิ่งไม่สามารถเยียวยาตัวเองได้เลยเพราะว่าไม่ได้สัมผัสอารมณ์ภายในนะคะที่แท้จริง อันที่2กระทบกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็ไม่มั่นคงนะคะคนใกล้ชิดก็ต้องคอยระวังตัวใช่ไหมคะไม่กล้าพูดอะไรตรงๆกลัวถูกด่ากลัวถูกโกรธกลัวถูกลงโทษอะไรอย่างเงี้ยก็ความสัมพันธ์มันไม่ดีจริงเนาะคนก็ต้องพยายามระวังตัวพยายามระวังคำพูดคำจาอะไรเงี้ยถ้าในแง่การทำงานก็แน่นอนขาดความเข้าใจในความรู้สึก นะคะหรือความสัมพันธ์ ในการทำงานเนาะแต่เอาความสัมพันธ์ทั่วไปก่อนขาดความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกคนอื่นเพราะคนที่มีความแบบหลงตัวเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่เข้าใจความรู้สึกคนอื่นเขาไม่สามารถเห็นใจคนอื่นได้จริงๆเพราะเขาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางคือทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเขาอะ พอทุกอย่างต้องหมุนรอบตัวเขาแน่นอนแล้วเขาก็ไม่เคยไปสนใจว่าคนอื่นจะเป็นยังไงสุขทุกข์คนอื่นเป็นยังไงนะก็ไม่ได้ทำ ไม่สามารถไปรับรู้ได้เพราะว่าทุกอย่างมันหมุนรอบตัวฉันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็จะไม่ดีเนาะเพราะว่าคนเราไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่แบบเอาตัวเองเป็น center อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เขาจะสูญเสียความสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยพบว่าเฮ้ยฉันไม่มีผลประโยชน์กับเธอและหรือฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยผู้คนจะเริ่มค่อยๆถอยห่างไปไม่มีใครอยากอยู่ด้วยอ่ะเพราะไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่หลงตัว ไปเยอะๆแล้วก็อย่างที่กล่าวไปไม่ได้มีความเห็นอกเห็นใจพูดความจริงอะไรก็ไม่ได้แตะนิดแตะหน่อยก็ระเบิดออกมาเดือดดาลอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากอยู่ด้วยเนาะเขาก็อยู่เพราะความจำเป็นหรือเพราะผลประโยชน์หมดและเขาก็ไปอย่างเงี้ยฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ยาวๆก็จะเกิดขึ้นได้ยากนะคะ อันที่3ก็กระทบกับการงานที่กล่าวไปเช่นความน่าเชื่อถือไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าบางทีหลายครั้งไม่เป็นมืออาชีพอะคือบางทีพอถูกกระทบนิดกระทบหน่อยโอ้โหเดือดดาลคุมอารมณ์ไม่อยู่เงี้ยมันไม่เป็นมืออาชีพเพราะเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้เพราะว่าการทำงานแบบมืออาชีพเนาะบางทีเข้าใจบางเรื่องมันก็ รู้สึกไม่สบายใจอะแต่ว่าการทำงานแบบมืออาชีพเราก็ต้องแบบทำงานเนาะ ก็ดีลเฉพาะเรื่องงานเนาะใจไม่ต้องเอาลงไปเล่นเยอะไม่นั้นมันก็เสียภาพลักษณ์เสียการทำงานที่เหมาะสมบางทีงานมันต้องเดินนะเอาไม่กลายเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าการเมืองอะบางทีการเมืองเข้ามาแล้วแทนที่จะตัดสินหรือทำงานไปแบบตามความเหมาะสมตามเหตุตามผลกลายเป็นแบบมีการเมืองเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปกันอีกเรื่องนึงก็เรียกว่ามืออาชีพก็ดูไม่น่าเชื่อถือนะคะ หรือว่าก็ไปสร้างความขัดแย้งทุกหย่อมหญ้าเรียกว่า start the war คือสร้างแบบ เรียกว่าพร้อมรบอะพร้อมรบอยู่ตลอดเวลาคือไปเดือดดาลเข้าไปดูถูกคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อศัตรูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถูกแตะนิดแตะหน่อยอะแล้วก็กลายเป็นเดือดดาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะฉะนั้นก็เกิดบรรยากาศที่แบบ มีแต่ความสร้างศัตรูเนาะอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศก็ขัดแย้งเต็มไปหมดนะคะนำมาสู่ความล้มเหลวในการทำงานคนอื่นได้เพราะว่าคนอื่นถ้าเลือกได้ไม่อยากทำด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ใช่บรรยากาศที่ดีนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บางทีเขาต้องอยู่ด้วยผลประโยชน์เนาะแต่ถ้าเลือกได้เขาก็อาจจะไม่ได้อยากทำงานด้วยนะคะ อ่ะเกาะติดและแน่นอนลักษณะอย่างนี้ก็คือมีความเกาะติดในภาพลักษณ์ใช่ไหมคะตามที่ตัวเองหลงตัวเองไว้อาจจะเกาะติดตำแหน่งอะไรเงี้ยที่เรียกว่าเกาะเก้าอี้แน่นอะไรเงี้ยหรือเกาะติดการยอมรับมากๆอะไรเงี้ยจนเกิดจนมากไปจนไม่สง่างามอะค่ะคือธรรมชาติของมนุษย์เราก็อยากมีภาพลักษณ์ที่ดีอยากมีตำแหน่งอยากมีการยอมรับอันนี้เป็นธรรมชาติเนาะแต่เนี่ยคือเป็นคนที่เป็นความหลงตัวเองมากๆเกินไปจนวุฒิภาวะทางใจไม่ดีเนี่ยมันจะมากไปมากจนกระทั่งไม่สง่างามนะคะคนอาจจะรู้สึกโอ้เป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมไม่รู้จักที่จะควบคุมอารมณ์มากกว่านี้นะอะไรเงี้ยมันจะขาดความสง่างามขึ้นมาทีเดียวหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ตำแหน่งก็ใหญ่โตนะอะไรเงี้ยทำไมการพูดการจาอะไรจึงดูไม่ค่อยเหมาะสมอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยแหละคือความที่เรียกว่าไม่สง่างามก็จะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็เกิดภาวะอารมณ์ที่เรียกว่าอ่อนล้าสะสมเพราะว่าจริงๆเหนื่อยนะการต้องรบกับคนตลอดเวลา และที่สำคัญคือข้างในตัวเองมันรุ่มร้อนอยู่ตลอดอย่างเงี้ยมันเหนื่อยจริงๆมันเป็นความเหนื่อยแล้วมันอ่อนล้าสะสมเนาะเพราะพยายามจะปกป้องอัตตาตัวตนหรืออีโก้ของตัวเองมากเกินไปนะคะอ่ะ ข้อ4นะคะผลกระทบที่ซ่อนอยู่ภายในใจคือบั่นทอนคุณภาพทางใจ เช่นอะไรบ้างคือความรู้สึกคุณค่าในตนเองเนี่ย การที่พยายามจะแบบปกป้องตัวเองเนาะแบบคนที่มีความหลงตัวแบบที่กล่าวไปเยอะๆเนี่ยกลับเปราะบางนะคะกลับยิ่งเปราะบางคือยิ่งพยายามปกป้องเซลล์ตัวเองเนี่ยแต่ปกป้องผิดวิธีเนาะกลับทำให้ใจเนี่ยเปราะบางกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะว่าใจเนี่ยขาดการเรียนรู้ที่จะยอมรับตนเองอย่างที่เป็นซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะคือเราไม่ว่าเราจะผิดจะถูกเราจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเราต้องเห็นตัวเองตามจริงก่อนเห็นตัวเองตามจริงก่อนแล้วยอมรับตัวเองตามจริงนี่แหละยอมรับไปก่อนตามเนี่ยอย่างที่เราเป็นจะดีไม่ดียังไงก็ตามฝึกที่จะยอมรับตัวเองตามจริงซึ่งอันเนี้ยคนที่มีภาวะหลงตัวมากๆเขาขาดทักษะนี้เขาเลยไม่สามารถยอมรับตัวเองตามจริงได้นะคะซึ่งพอขาดความสามารถในการยอมรับตัวเองตามจริงเนี่ยมันก็จะไปอีกหลายทางที่ไม่ค่อยเหมาะสมเนาะแต่ถ้าคนที่มีความสามารถในการยอมรับตัวเองได้อย่างตามจริงไม่ว่าจะด้านบวกด้านลบ เขาจะมีรากฐานของการมี self-esteem ที่ดีของจริง ซึ่งมันจะเป็นรากฐานของการกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองได้อย่างแท้จริงนะคะและคนที่สามารถเห็นคุณค่าตัวเองได้อย่างแท้จริง จะนำมาซึ่งความมั่นคงจากภายใน ตามนั้นตามจริงเลยจะมั่นคงจะไม่หวั่นไหวอะไรมากมายคนอื่นจะวิพากษ์วิจารณ์เราก็ฟังได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมั่นคงอ่ะมันจะไม่ใช่แบบแกว่งไปแกว่งมาสะเทือนไปสะเทือนมาเซลล์แตกสลายกระจัดกระจายอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็การและภายอีกด้านหนึ่งของคนที่แบบ อย่างที่บอกเป็นคนหลงตัวเยอะๆเนาะนอกจากเรื่องถ้าเรื่องของ ผลกระทบภายในอย่างเช่นการเข้าถึงคุณค่าตัวเองไม่ค่อยได้ที่กล่าวไปแล้วใน ประเด็นเมื่อกี้นะคะประเด็นถัดไปก็คือไม่เข้าใจเรื่องความรักที่แท้จริงด้วยเพราะความที่กลัวเสียหน้ามากเกินไปพยายามปกป้องตัวเองมากเกินไปจึงไม่สามารถเปิดใจที่จะรับความรักหรือให้ความรักได้อย่างแท้จริงเพราะว่ามันมีความกลัวเจ็บ มากไปนะคะก็เลยจะไม่เปิดอะไม่เปิดแบบออกมาได้แบบที่จะรับความรักอะความรักบางทีมันก็ต้อง มีด้านเจ็บอะเนาะ ก็ปกไม่ได้ไงเพราะว่ามันปกป้องตัวเองมากไปเนาะก็จะไม่เข้าถึงความรักที่แท้จริงนะคะแล้วก็ข้างในลึกๆเกิดภาวะเดียวดายและอ้างว้างนะคะแม้ภายนอกหลายคนจะประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าแน่นอนคนที่มีความหลงตัวเยอะเขาก็พยายามผลักดันตัวเองเนาะให้ไปอยู่ในภาพนั้นใช่ไหมคะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยข้างใน กลับพบว่าตัวเองรู้สึกเดียวดายและอ้างว้างและบางคนกลับรู้สึกตัวเองเหมือนว่างเปล่า วิธีการของเขาก็เลยยิ่งไปคอยเกาะเปลือกนอกอยู่ร่ำไปเพื่อมาเสริม self นั่นแปลว่าอะไรข้างในเขามันไม่มี self-esteem ที่แบบ strong อะที่มันมั่นคงจากข้างในมันต้องไปเกาะแต่ข้างนอกข้างนอกและยิ่งพยายามไปหาความสำเร็จจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราจะเห็นบางคนเหมือนหยุดไม่ได้เลยที่ต้องหาความสำเร็จจากเปลือกนอกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ใครแตะนิดแตะหน่อยไม่ได้พร้อมจะระเบิดเดือดดาลเดือดดาลอะไรอย่างเงี้ยเพราะข้างในมันจึงเป็นความว่างเปล่านะคะ นี่คือผลกระทบภายในของเขาเนาะทีนี้แนวทางการดูแลจิตใจคืออะไรนะคะ จริงๆสิ่งสำคัญคือการลดภาวะเจ็บปวดจากการหลงตัวเองนี่แหละคือลดภาวะ narcissistic injury นั่นเองซึ่ง narcissistic injury คือความเจ็บปวดอะจากการหลงตัวเองนั่นแหละมันเป็นตัวก่อกำเนิดของ narcissistic rage นะคะ ฉะนั้นพอเราหลงตัวจนบาดเจ็บเนาะบาดเจ็บเพราะว่าจะบาดเจ็บง่ายไงเพราะว่ามันเปราะบางบาดเจ็บง่ายแล้วมันก็จะกลายเป็นภาวะ narcissistic ที่เดือดดาลนี่แหละออกมานะคะและหนึ่งในแนวทางสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูนะคะก็คือการสามารถที่จะกลับมามี self compassion หรือกลับมารักและเมตตาตัวเองหรือมีความกรุณาต่อตนเองได้อย่างแท้จริงซึ่งเดี๋ยวจะขออนุญาตแปะคลิปสำหรับการดูแลหรือว่าการฝึกฝนตัวเองให้สามารถมีความรักความเมตตากับตัวเองได้นะคะซึ่งอันเนี้ยจะช่วยเยอะเพราะว่าการมีความกรุณาตัวเองได้อย่างแท้จริงเนี่ยจะช่วยลดความรู้สึกอับอาย นะคะคือบางทีชีวิตมันก็นู่นนั่นนี่แหละคนก็ดีกับเราบ้างไม่ดีกับเราบ้างคนก็เกลียดเราบ้างวิจารณ์เราบ้างบางคนก็วิจารณ์เราหนักเลยก็มีนะแต่ถ้าเรารักและเมตตาตัวเองเราจะไม่ได้แบบเดือดร้อนมากเพราะอะไรความรู้สึกที่มันเป็นอับอายเป็นความรู้สึกแย่ๆกับตัวเองนะมันจะไม่ได้ มีเกิดขึ้นกับใจเราเพราะว่าเราจะมีความรักความเมตตากับตัวเองซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดท่านใดสนใจจะเปิด ติดคลิปไว้ใต้ ลิงก์นี้นะคะแล้วก็ จะช่วยลดเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือเสียงตำหนิตัวเอง self criticize แบบด้วย เพราะว่าจริงๆคนที่มี Narcissistic Rage เนี่ยมันมี auto นะความคิดเชิงลบคือ self criticize ตัวเองเช่นบางคนจะมีความรู้สึกแบบฉันห่วยฉันไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยหรือมีเสียงเหมือนด่าทอตัวเองแบบขึ้นมานั่นแหละซึ่งรับไม่ได้ไง ฉะนั้นถ้าเขามีความรักความเมตตากับตัวเองเสียงพวกนี้มันจะเบาลงนะคะพอเสียงพวกนี้มันเบาลงเสียง self criticize เสียง self judgment เนี่ยพอมันเบาลงปุ๊บเนี่ยไอ้ความที่จะแบบเจ็บปวดอะไรแบบเนี้ยมันจะเบาลงไปเยอะนะคะฉะนั้นมันก็จะไม่ต้องแบบ ไปเดือดไปดาลอะไรกับคนอื่นมากมายอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างในมันไม่ได้ มีเสียงแห่งการด่าทอตัวเองขึ้นมานะคะ จึงใจเนี่ยจึงสามารถกลับมารักและเมตตาตนเองได้อย่างแท้จริงนะคะและจังหวะเนี่ยใจจะมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะใจจะยอมรับความผิดหวังได้ดีขึ้นนะคะใจจะยอมรับ และได้ว่าเอ้ย คนเนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าเราได้นะ ได้ไม่เป็นไรหรือใจจะยอมรับการไม่ยอมรับจากคนอื่นได้ได้ก็ธรรมดาก็เป็นตามเหตุปัจจัยเพราะว่าเขามีใจที่แข็งแรงจากข้างในอยู่แล้วคนอื่นยอมรับก็ดีไม่ยอมรับอยู่ได้อะใจจะยอมรับความล้มเหลวความพ่ายแพ้ได้มากขึ้นเพราะใจเห็นคุณค่าตนเองได้จากใจตัวเองโดยไม่ต้องรอคนอื่นมารับประกันนะคะ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ใจจะมั่นคงจากภายในนะคะซึ่งเป็นใจที่สามารถสัมผัสคุณค่าของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องแบบมีภาพลักษณ์จากภายนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างที่เคยกล่าวนะคะว่าความงามที่แท้จริงไม่เคยเรียกร้องความสนใจนะคะฉะนั้นใจที่มีคุณภาพดีคือใจที่พบและสัมผัสกับความงามที่แท้จริงภายในตนเองนะคะซึ่งคนที่จะสามารถ พบและสัมผัสกับความงามหรือคุณค่าที่แท้จริงในตนเองได้เนี่ยจะต้องมีใจที่มีคุณภาพดีและใจที่มีคุณภาพดีก็เริ่มจากใจที่มีสติมีความรักความเมตตาต่อตนเองนะคะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแปะ แนวทางการฝึกเรื่องความรักความเมตตากับตนเองไว้นะคะเผื่อท่านใดสนใจนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะถ้ามีคำพูดใดทำท่านรู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ อยากจะสร้างสังคมการเรียนรู้นะคะท่านใดที่มีประสบการณ์นะคะที่อาจจะเคยเจอ คนที่มีภาวะแบบนี้หรือตัวท่านเองอาจจะเคยมีภาวะแบบนี้ก็แบ่งปันกันได้นะคะซึ่งภาวะแบบนี้มันเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้นได้เนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าการรู้จัก ภาวะนี้มันเหมือนเรารู้เท่ารู้ทันน่ะรู้ทันเพื่อการหลงเนาะการเราหลงทางเนาะฉะนั้นการรู้ขึ้นมาเนี่ยคือสติตัวจริงเกิดแล้วนะคะนั่นคือต้นทางเลยของคุณภาพใจที่ดีนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะถ้ามีคำพูดใดทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ